ทุกๆผลงานที่ผมแสดงให้เห็นนะครับ เกิดจากการสร้างสรรค์จากวิชาการต่างๆ อย่างเช่น เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ เป็นการบูรณาการความรู้หรือที่พวกเราเรียกว่า STEM นะครับโดยที่ทุกๆผลงานนะครับ เป็นนวัตกรรมเพื่อสังคมของพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ผมนายภัทรดนัย ธูปสุวรรณจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา วันนี้ผมขอมานำเสนอผลงานทั้งหมดของผมนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับไม้นำทางพลังงานยั่งยืน อุปกรณ์แปลงพลังงานเพื่อผู้สูงอายุผู้พิการผู้ทุพพลภาพนักเดินทางและนักสำรวจนะครับ โดยที่ไม้นำทางนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุผู้พิการนักเดินทางนักสำรวจที่ใช้ไม้เท้านะครับ โดยที่ผมใช้แผ่นเฟียโซนนะครับในการเปลี่ยนแรงกดแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนที่อยู่รอบตัวเรานะครับเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดการใช้พลังงานที่ใช้แล้วหมดไป และพลังงานที่ใช้แล้วเกิดมลพิษด้วยนะครับ โดยที่แผ่นเพียโซอิเล็กทริกนี้นะครับจะเปลี่ยนแรงกดแรงกระแทกและแรงสั่นสะเทือนทุกๆครั้งที่เราใช้ไม้เท้านะครับเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาที่กล่องแผงวงจรนะครับโดยที่กล่องแผงวงจรนะครับจะมีตัวไดโอด bridge เพื่อเปลี่ยนกระแสสลับเป็นกระแสตรงและนำพลังงานไปเก็บไว้ที่ตัว supercap นะครับหลังจากนั้นตัว supercap นะครับจะจ่ายไฟไปที่ตัว Energy Harvester Circuit เพื่อส่งให้ตัว USB นำพลังงานมากักเก็บไว้ที่ power bank ครับ โดยที่พลังงานที่ได้นะครับ สามารถนำมาใช้ได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลาย ๆ อย่าง เช่น การเปิดไฟฉาย การเปิดเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ รวมถึงชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ โดยที่ผลงานนี้นะครับได้ทำการจดสิทธิบัตรไปแล้วในเมื่อปีพศ 2562 นะครับ ส่วนการพัฒนาครั้งต่อๆไปนะครับ คือผมตั้งใจที่จะพยายามพัฒนาตัวแผ่นเพียโซนี่นะครับ ให้สามารถแปลงพลังงานได้มากขึ้น รวมถึงการหาแหล่งพลังงานต่างๆ จากรอบตัวเราด้วยนะครับ โดยที่ผลงานชิ้นต่อไปนะครับ คือกล่องข้าวน้อยข้างขยะอินทรีย์นะครับเป็นถังจักสานที่สร้างมาจากใบของต้นธูปฤาษีซึ่งเป็นวัชพืชที่ขึ้นตามแหล่งน้ำทั่วไปนะครับนำมาสานเป็นถังจักสานนะครับ โดยที่ข้างล่างเปิดโล่ง เพื่อให้พวกน้ำที่เกิดจากการหมักของขยะอินทรีย์ที่ใส่ไว้ในกล่องนี้นะครับ ระบายสู่พื้นบนมีฝาปิดนะครับกันพวกนกหรือไม่ก็แมลงวันนะครับ มาทำลายขยะมูลฝอยที่อยู่ในนี้นะครับ ที่กำลังจะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่อไป ข้างบนนะมีตัวกำหมุนซึ่งเป็นตัวที่ช่วยระบายอากาศและช่วยคลุกเคล้าขยะมูลฝอยที่จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่อไปนะครับ โดยที่ตัวถังจักสานนี้นะครับจะสลายภายใน 3-4 เดือน ส่วนการใช้งานนะครับ แล้วก็นำถังจักสานนี้นะครับ ไปฝังไว้แถวๆต้นไม้นะครับ ให้มีความสูงขึ้นมาจากพื้นดินสักประมาณ 3-4 นิ้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในครัวเรือนเราใส่ลงไปนี้นะครับ แล้วก็นำมาใช้กำหมุนนะครับ ในการ ย่อยเศษอาหารที่อยู่ข้างในนี้นะครับ โดยที่วัตถุประสงค์หลักๆเลยนะครับ คือเป็นการกำจัดขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นในครัวเรือนตั้งแต่ต้นทางนะครับ เพราะว่าขยะมูลฝอยที่มากที่สุดนะครับ คือขยะมูลฝอยที่เกิดจากครัวเรือนเรานะครับ อย่างเช่น เปลือกไข่ เปลือกผักผลไม้หรือเศษอาหารที่เหลือทิ้งจากการรับประทานของพวกเรานะครับ โดยที่ประโยชน์ทางสังคมนะครับ คือการนำขยะพวกนี้นะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบ้านของต้นทูตฤาษีที่คล้ายๆวัชพืชที่จะเป็นขยะนะครับนำมาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มสามารถนำไปขายต่อได้นะครับ โดยที่ผลงานนี้นะครับ ได้ทำการจดอนุสิทธิบัตรแล้วนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำโอท็อปแล้วก็เป็นการแบบชี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง Zero Waste นะครับ ซึ่งตัวถังจักสานนี้นะครับ สร้างจากธรรมชาติและย่อยสลายไปกับธรรมชาติไม่เหลือเศษขยะเลยนะครับ ส่วนผลงานชิ้นต่อไปนะครับ เป็นผลงานชิ้นแรกของผมที่จุดประกายความคิดเกี่ยวกับการสร้างสรรค์นวัตกรรมพวกนี้เลยนะครับ สิ่งนั้นก็คือแมงกะพรุนกำจัดวิกฤตในน้ำนะครับ เนื่องจากตอนนั้นนะครับ มีข่าวที่มีน้ำมันรั่วไหลจากเรือรวมถึงสารพิษด้วยนะครับ ดังนั้นผมเลยได้แนวคิดนี้ ในการสร้างตัวแมงกะพรุนกำจัดวิกฤตในน้ำนะครับ โดยที่ตัวแมงมุมนี้นะครับ จะมีหนวดของมันนะครับ หนวด tentacle ของมันทำมาจากผมของมนุษย์ ใช้ในการดูดซับน้ำมัน โดยที่น้ำมันที่ได้จากการดูดซับนะครับ จะถูกนำมากักเก็บไว้ที่ตัวถังกักเก็บของมัน ซึ่งจะอยู่ที่ใจกลางของตัวมันนะครับ แล้วก็ตัวแมงกะพรุนนี้นะครับ ยังสามารถดูดซึมสารพิษที่อยู่ในทะเลด้วยนะครับ มาเก็บไว้ที่ตัวมันแยกกับตัวถังน้ำมันนะครับ โดยที่ตัวแมงกะพรุนนี้นะครับ ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ โดยที่ตัวแมงกะพรุนนี้นะครับ จะทำการลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ เพื่อรับพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วก็ทำการดูดซับน้ำมันเนื่องจากน้ำมันนะครับมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำทำให้เมื่อเวลาตกลงไปในน้ำน้ำมันจะไม่รวมกับน้ำแถมยังลอยขึ้นไปอยู่บนเหนือผิวน้ำด้วยนะครับทำให้ง่ายต่อการจัดเก็บด้วยตัวอุปกรณ์นี้นะครับ ผมหวังว่าท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะสามารถมองเห็นตัวตนของผมได้จากโครงงานของผมทั้งหมดที่ทำการนำเสนอให้ดูแล้วนะครับ เพื่อเป็นการผลักดันให้ผมและทุกๆคนนะครับก้าวต่อไปสู่การสร้างสรรค์อนาคตที่ดีขึ้น ขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ